เจมี่วาร์ดี้ศูนย์หน้าเลสเตอร์จะรอดพ้นบทลงโทษย้อนหลังกรณีเหวี่ยงสตั๊ดไปโดนศีรษะโชครานมูตาฟี่กองหลังอาร์เซนอลในเกมที่เอมิเรตสเตเดียม วาร์ดี้รอดตัวจากการโดนไล่ออกในครึ่งแรกจากจังหวะปะทะกับมูตาฟี่และจังหวะล้มลงรองเท้าของกองหน้าเลสเตอร์ไปฟาดเข้าที่ศีรษะกองหลังอาร์เซนอลอย่างจังแต่ไม่มีบทลงโทษใดๆในสนามจากผู้ตัดสินคริสคาวานาฟ ภายหลังจบเกมมิเกลอาร์เตต้ากุนซือเดอะกันเนอร์หัวเสียอย่างมากโดยเปรียบเทียบใบแดงของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียว่าวาร์ดี้ก็ต้องโดนเช่นกัน ที่หัวเสียหนักเพราะศูนย์หน้าคู่แข่งรายนี้เป็นคนยิงประตูตีเสมอท้ายเกมด้วย เดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานว่าวาร์ดี้ไม่น่าจะถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษพิจารณาโทษย้อนหลังซึ่งจะทำให้อดีตศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษ จะสามารถลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเจอกับบอร์นมัธวันอาทิตย์นี้ได้ เลสเตอร์ซิตี้ลงสนามพรีเมียร์ลีกนัดที่ 34 บุกไปเยือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมโดยก่อนลงสนามเลสเตอร์รั้งอันดับ 4 ของตารางมี 58 คะแนนจาก 33 นัด ส่วนเจ้าบ้านปืนใหญ่มี 49 คะแนนจาก 33 นัดอยู่อันดับ 7 เลสเตอร์กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหลังนัดที่แล้วเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซเละเทะ 3-0 ในขณะที่ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้ากลับมามีฟอร์มที่สุดยอดแล้วเช่นกันชนะรวดในลีกมาแล้ว 3 เกมล่าสุดบุกไปชนะวูฟ 2-0 ร็อดเจอร์ปรับทัพเล็กน้อยส่งไรอันเบนเน็ตลงตัวจริงหลังจากเกมที่แล้วมาเป็นตัวสำรองและทำผลงานดี ส่วน 2 นักเตะสำคัญอย่างเบนชินเวลและเจมส์แมดดิสันยังไม่ฟิตจึงไม่มีรายชื่อทั้งสองคน นาทีที่ 12 เลสเตอร์ได้โอกาสก่อนจากจังหวะลูกเตะมุมสั้นมาร์คอัลเบอร์ตันเล่นสั้นกับอโยเซ่เปเลสหักเข้ากลางให้อิเฮียนาโชยิงด้วยซ้ายบอลพุ่งตรงกรอบแต่ผู้รักษาประตูยังเซฟไว้ได้ด้วยเท้า นาทีที่ 21 เป็นโอกาสของเจ้าถิ่นขึ้นนำ 1-0 ดานี่เซวายอสจ่ายทะลุให้กับบูกาโยซาก้าโยกหลอกจอห์นนี่อีแวนและเปิดเข้ากลางให้กับโอบาเมยองยิงผ่านมือแคสเปอร์ชไมเคิลเข้าไปเจ้าถิ่นนำ 1-0 นาทีที่ 29 แนวรับฝั่งซ้ายเลสเตอร์ยังคงมีปัญหาอเล็กซองลากาเซตไหลบอลออกด้านข้างให้กับบูกาโยซาก้ายิงไปติดเซฟของชไมเคิล นาทีที่ 32 แคสเปอร์ชไมเคิลต้องออกแรงซูเปอร์เซฟ 2 ครั้งซ้อนจากจังหวะกลับตัวยิงบริเวณจุดโทษของลากาเซตและจังหวะบอลต่อเนื่อง เอ็กเตอร์เบเยรินได้ยิงมุมแคบชไมเคิลก็ปัดข้ามคานไปได้อีก นาทีที่ 35 อินเฮนาโชส่งบอลเข้าประตูได้จากจังหวะเปิดด้านซ้ายของเจมี่วาร์ดี้แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินสะบัดธงเป็นจังหวะฟาวล์ของอินเฮนาโชไปก่อน นาที 39 เบเยรินเปิดบอลจากริมเส้นกรอบเขตโทษด้านขวาให้กับลากาเซตโขกเต็มๆชไมเคิลเซฟไว้ได้สบาย ช่วงท้ายครึ่งแรกมีการปะทะกันจนต้องปฐมพยาบาลหลายครั้ง จบครึ่งแรกเลสเตอร์ยังตามหลังอยู่0-1 เริ่มครึ่งหลังมาได้2นาทีเลสเตอร์ได้โอกาสทักทายก่อนวาร์ดี้หลุดไปถึงเส้นหลังหักกลับเข้ามากลางเจมส์จัสตินยิงด้วยซ้ายติดบล็อกดาวิดลุย นาที 52 อาร์เซนอลได้ฟรีคิกดาวิดลุยยิงฉลับกำแพงก่อนจะมุดเข้าเสาแต่ชไมเคิลพุ่งปัดออกไปข้างเสาได้อีก นาทีที่ 55 วินเฟรด เอดิดี้ตัดบอลได้ตรงกลางสนามจ่ายให้วาร์ดี้กระชากขึ้นทางขวาและเปิดโค้งเข้าเขตโทษให้กับอิฮินาโชวาเล่ด้วยซ้ายไปตรงตัวมาติเนส นาทีที่ 58 ร็อดเจอร์ขยับเปลี่ยนตัวเอาฮาเวียร์บาร์นและคริสเตียนฟุกลงมาแทนอีเฮียนาโชและมาร์คอัลเบตัน นาทีที่ 67 จากลูกเตะมุมอเล็กซองลากาเซตเข้าชาร์จบอลเข้าประตูไปได้แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้า นาทีที่ 75 เลสเตอร์ปรับมาเล่น back four โดยเปลี่ยนเอาไรอันเบเนตออกไปพักแล้วส่งดามาไลเกรลงมาเล่นแทน นาทีที่ 84 ทัพจิ้งจอกมาตีเสมอได้สำเร็จจากเดมาไรเกเปิดเข้าไปในเขตโทษวาร์ดี้วิ่งปาดเข้ามาแปะด้วยซ้ายเสมอเป็น1-1 ช่วงท้ายเกมเลสเตอร์ที่เป็นต่อตัวผู้เล่นอย่างหนักไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้หมดเวลาเสมอกันไป 1-1 เลสเตอร์มี 59 แต้มจาก 34 นัดรั้งอันดับ 4 อาร์เซนอลมี 50 แต้มจาก 34 นัดรั้งอันดับ 7 นัดต่อไปเลสเตอร์จะออกไปเยือนบอร์นมัธในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้เวลา 1 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย